สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี รวมไปถึงคุณผู้ชมแล้วก็เกษตรกรผู้ที่มีความสนใจในการเลี้ยงกบเพื่อเป็นอาชีพหลักแล้วก็อาชีพเสริมด้วยนะคะ ลูกอ๊อดฟาร์มกบค่ะ วันนี้นะคะก็พาพี่น้องนะคะมาดูลูกอ๊อดนะคะ แล้วก็มาพูดถึงเรื่องของการปรับเปลี่ยนน้ำนะคะ รวมไปถึงสภาพภูมิอากาศนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการพูดถึงซะมากกว่านะคะ ช่วงนี้นะคะ อากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ เดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออกนะคะ จึงเป็นห่วงพี่น้องเกษตรกรหลายๆท่านนะคะ ที่เลี้ยงแล้วก็เพาะพันธุ์ลูกอ๊อดอยู่ในขณะนี้นะคะ กลัวว่าจะเกิดปัญหาซ้ำอีกนะคะ นั่นก็คือการตายในหมู่มากนะคะ เพราะว่าปกติแล้วนะคะ สภาพอากาศเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเลยนะคะ สำหรับตัวลูกอ๊อดเองนะคะ สำหรับการเพาะลูกอ๊อดเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกี่วันนะคะ เริ่มตั้งแต่ที่เอาไข่ลงมาฟักนะคะ ก็เริ่มที่จะมีปัญหานะคะ ถ้าเกิดว่าสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวยต่อการเพาะฟักไข่กบนะคะ รวมไปถึงการเพาะอนุบาลลูกอ๊อดด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญนะคะ ที่สามารถทำให้ลูกอ๊อดของเราเนี่ยนะคะ ตายได้เร็วขึ้นนะคะ นั่นก็คือสภาพอากาศที่แปรปรวนในแต่ละวันนะคะ เราจึงพยายามที่จะดูแล้วก็รักษานะคะ ลูกอ๊อดเราให้ได้เยอะที่สุดในแต่ละงวดนะคะสำหรับงวดนี้ก็เช่นกันนะคะ ลูกอ๊อดได้ทำการเพาะพันธุ์ เอ่อ เมื่อสองวันที่แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นลูกอ๊อดได้สามวันนะคะ ก็มีความกังวลใจเยอะพอสมควรนะคะ เพราะว่าการเพาะลูกอ๊อดในรอบนี้นะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ เพราะว่ากลางวันร้อนจัดมากนะคะ แล้วก็บางวันเนี่ยก็มีฝนตกด้วยนะคะ ฝนตกไม่พอนะคะ แล้วก็อากาศก็อดอู้นะคะ เป็น เป็นบางช่วงนะคะ จึงมีความกังวลนะคะในด้านของการเพาะลูกอ๊อดนะคะ ว่าจะมีความเสียหายนะคะ เกิดขึ้นนะคะ ลูกอ๊อดเองก็พยายามที่จะมาดูนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ดูตั้งแต่เช้ากลางวันแล้วก็เย็นนะคะ เพราะว่าดูแล้วก็พยายามที่จะใช้นิ้วของเรานะคะ สัมผัสน้ำในบ่อด้วยนะคะ ว่าร้อนหรือเย็นหรืออุ่นนะคะ หรือว่าเหมาะสำหรับการ เอ่อ เพาะลูกอ๊อดหรือเปล่านะคะ หรือถ้าพี่น้องเกษตรกรถ้าไม่แน่ใจนะคะ ก็สามารถใช้ปลอดนะคะ วัดอุณหภูมิในน้ำได้นะคะ ประมาณ ยี่สิบเอ็ด องศานะคะ จะถือว่าพอดีนะคะ พี่น้องท่านไหนนะคะที่เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางลูกอ๊อดฟาร์มกบนะคะ วันนี้นะคะลูกอ๊อดก็จะมา ลูกอ๊อดก็มาให้ดูลูกอ๊อดนะคะสำหรับการเพาะในงวดนี้นะคะ ก็ดูเช้าเที่ยงแล้วก็เย็นดึกอีกรอบหนึ่งนะคะ มีความกังวลใจแล้วก็หลายๆอย่างนะคะ แต่เราก็ดูตลอดเนาะนะคะ แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วก็ห้ามไม่ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าสภาพอากาศมีปัจจัยสำคัญแล้วก็ส่งผลให้กับลูกอ๊อดเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นความรู้พื้นฐานไปนะคะ ถ้าตายแล้วก็เพาะใหม่นะคะ สู้ๆนะคะ พี่น้องเกษตรกรหลายๆท่านนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับพี่น้องเกษตรกรผู้ที่มีความสนใจในการเลี้ยงกบนะคะ ทั้งเป็นอาชีพหลักแล้วก็เป็นอาชีพเสริมนะคะ หรือว่าเลี้ยงเพื่อบริโภคในครัวเรือนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกอ๊อดขอตัวลาไปแล้วนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ